เปิดอาณาจักรแอน สิเรียม บนเนื้อที่ 6 ไร่ หรูหราอลังการแบบไทยๆ ร่มรื่นน่าอยู่มาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงนางแบบที่หลายๆคนรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับสาวแอน สิเรียม ต้องบอกเลยว่าเธอขึ้นเลข4แล้วแต่เธอก็ยังสวยเป๊ะแล้วก็แซ่บแบบสุดๆ หลังจากที่ได้แต่งงานกับหนุ่มมิสเตอร์จัสตินเทสที่เฮอริงแฮมคลับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และวันนี้ทางทีมงานก็จะพาไปเปิดบ้านของสาวแอน บนเนื้อที่ 6 ไร่ สไตล์ไทยๆ ร่มรื่นน่าอยู่มากๆค่ะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าตามไปชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ